เหมือนไหม รองเท้านาลี
รองเท้านารี
ใช่
อ๋อ ดูจากดอกเหรอคะ
ใช่อยากดอกเนี่ยเหมือนเหมือนรองเท้านะใช่รองเท้านาลี
เออเหมือนรองเท้าจริง ๆ ด้วย <chuckles> แม่ขายหรือเปล่า หรือว่าได้ เพิ่งได้มา
ขายได้มาตั้งนานแล้วเพิ่งออกดอก
อ๋อ แม่ขายยังไงคะ?
แบบนี้เหรอ
ค่ะกระถางละ
สอง กระถางสองสองร้อยห้าสิบเอามาก็สองร้อยแล้ว
อ๋อ อ๋อ เหรอ
แต่แต่เอามาแค่ยอดเดียวเองนะ
อ๋อ
เอามาแค่ยอดเดียว
หมายถึงว่ามีกลิ่นหอมเหรอคะ?
มันจะประมาณกลิ่นหอมอ่อนๆนะลูก
เหรอคะ?
รองเท้านาลี
อ๋อ
ใช่
คุณแม่กวักนี่เท่าไร?
กวักกวักนี่แม่ขายพันห้า
อ๋อ อันนี้กวักอะไรนะ
กวักโบราณ
กวักโบราณ อืม ตอนนั้นมีแค่ก้านเดียวนะ
ใช่มีแค่ก้านเดียวเอง
เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นกอเลย
เลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นกอเลย
ตอนนั้นก้านเท่าไรนะ สี่ร้อย
สี่ร้อยใช่
วันนี้
จำได้นะจำชื่อ
ขึ้นเยอะ มากเนาะ เป็นกอเลยเนาะ
ก้านเดียวเนี่ย
จากก้านเดียว
ก้านมันก็นี่ไงก้านเก่ามันนี่นี่ก็นี่ก้านเก่ามันนี่แหละได้ก้านเดียวนั่นแหละ
เออใช่ๆนี่ก้านเก่า ก้านเก่าซื้อมา สี่ร้อย ตอนนี้ได้เป็นกอ
เป็นมาเป็นกอแล้ว
โอ๊ย
ลองถามเขาเจ้าเบิ่งค่ะบ่นั่นก็บ่แม่สิเลี้ยงไว้ซะก่อน
จ้ะ ไม่เป็นไร อันนี้กระถางเท่าไรแม่เนี่ย
อ่า อันนั้นเหรอ
ค่ะ
อันนี้เป็นไอ้นั่นนะลูกเขาเรียกว่าอะไรนะมอนมิ้นมิ้นอะไรประมาณนั้น
เหรอคะ ขายยังไงคุณแม่กระถางเนี่ย
เอ่อหัวใหญ่ๆด้วยนั่น
ดี
ให้ไปหกร้อยก็ได้ไปหรอกไป
อ๋อ
ไปเลี้ยงมันก็จะขึ้น
ขึ้นมาเรื่อย
มันกำลังแทงหน่อขึ้นใช่
ๆ อืม
ใช่ใช่
กระถางนี้ล่ะคะ
กระถางใหญ่นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
กระถางใหญ่ที่เอามันมันไม่ด่างนะแม่ไม่อยากจะขาย
อืม
เนี่ยมันก็ด่างน้อยๆใช่ด่างไม่เยอะอืมเอาไปเดี๋ยวเขาจะเสียความรู้สึกเนาะ
อืม ด่าง ด่างไม่เยอะ อืม อ๋อ บางคนก็ซื้อไปลุ้นนะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแต่ว่ามันมัน
แม่ยังไม่ขาย
เมื่อเมื่อก่อนนี่มันมันมีมันมีอันเดียวมันก็มันเหมือนเหมือนกับว่ามีมีอันเดียวคืออันนี้มั้ง
อืม ก้านแม่
ก้านแม่มีอันเดียวแต่ว่ามันก็
มีลูกด่างนะ
มีลูกด่างอยู่เนี่ย
ลูกหลานด่าง
ใบก็ด่าง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ด่างมากเห็นไหม
ค่ะ กระถางนี้เท่าไรแม่ กระถาง
กระถางนี้
จ้ะ
กระถางนี้ไปเก้าร้อยก็ได้
เก้าร้อย
อันนี้ก็อันนี้ก็ด่างแต่ว่าหนอนยังไม่ขึ้น
อา กระถางนี้ล่ะคะ
กระถางนี้พันห้าไปโลด
กระถางนี้ พันห้า
ใช่พันห้า
กระถางนี้ล่ะคะพันห้า
อันนี้สองพันห้าไม่เปลี่ยนแปลง
อันนี้ สองพันห้า ไม่เปลี่ยนแปลง
ใช่
อืม สวยเนาะ
ยุ่ง
สองพันห้า
เห็นไหม
อันนี้เท่าไรแม่
อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เก้าร้อย
อันนี้ เก้าร้อย
ใช่
อ๋อ สองก้าน
เก้าร้อย
กระถางนี้ล่ะคะ
กระถางนี้ใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้เอาไปพันหนึ่งก็ได้ลูก
หนึ่งพันบาท
ใช่หนึ่งพันเก้าร้อย
อ๋อ
สองพันห้าพันห้าพันห้าใช่
อันนี้สองพันห้า อันนี้ พันห้า พันห้า กระถางนี้ล่ะคะแม่
กระถางนี้กระถางนี้เหรอ
ค่ะ
กระถางนี้ไปพันหนึ่งแต่ว่ากระถางนี้มันเป็นเลมอนนี่แง่เลยเพราะว่าเลมอนเออเอ้ยตายตายตายลุงลุงที่เขาเออลุงที่เขามาเอาไอ้ไอ้นั่นกับแม่น่ะ
กระถางนี้หนึ่ง อ๋อ ไม่ไม่เป็นไรยุง อืม อืม
เขาเขามาเอาแค่ใบเดียวนะ
เหรอ
เขามาเอาใบเดียว
เออ
เอเออะไรนะแคะแคะด่าง
ค่ะ
อืมแคะด่างแม่ก็ขายไป
แม่ขายเท่าไร แคะด่าง
อ๋อแคะด่างไม่ขายพันเก้า
อ๋อ
อืมแค่ด่างใบเดียวเขาก็กล้ากล้าซื้อนะ
ไอเดีย คนชอบเนาะ
คนชอบใช่
กระถางนี้ล่ะคะแม่
กระถางนี้พันหนึ่ง
หนึ่งพัน บาท
ใช่ใช่ใช่
กระถางนี้ล่ะคะ
อันนี้ไปแปดร้อยอ่ะ
แปดร้อย
แปดร้อยแปดร้อย
แปดร้อยกระถางนี้ล่ะคะ
ใช่ กระถางนั้นพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
เอออันนี้ก็ประมาณแปดร้อยเดี๋ยวมันก็ขึ้นลูกเดี๋ยวมันก็ขึ้นใช่มันงามเดี๋ยว
กระถางนี้ ใช่ค่ะ อืม กลุ่มนี้ล่ะคะแม่
กลุ่มนี้มันยังไม่สวยเนาะ
อ๋อ รอก่อน
ใช่ต้องรอก่อน
อันนี้ดำกายเท่าไรคะ
ดำกายดำกายนี่ห้าร้อยจ้ะ
ห้าร้อย
ใช่อันนี้ดำธรรมดาก็กระถางละสองร้อยห้าสิบ
อ๋ออันนี้ขี้ปลาวาฬแม่แยกขยายแล้ว
ใช่แยกแยกไว้ลูกวันนั้นวันนั้น
พอดีมีคนมาซื้อใช่ไหมคะ?
ใช่วันนั้นมีเขาเช่ามาซื้อก็เลยเอาแยกไปโลดก็เลยว่างี้
อืมจะได้มีเยอะ ๆ เนาะ
ใช่จะได้มีเยอะเยอะ
อืม
แยกไปเลยเนี่ยมันน่าเลี้ยงลูกเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นพันห้าเนี่ยอืมแต่กระถางกระถางใหญ่ที่ที่สีเขียวแม่ขายไปแล้วนะสามพันห้านะที่ที่
อืม อันนี้ พันห้า อ๋อ
อาจารย์จี้มาแต่ก่อนนั่นนะ
อ๋อ ไปแล้ว
ได้แล้วใช่
อืม
สามพันห้ากระถางนั้นอันนี้พันห้าก็น่าสน
ค่ะ หนูมี หนูมีอะไรนะ
อืม
มีไอ้ปุ๋ยขี้ไก่ไง
เอาขี้ไก่ใส่เลย
เอามาโรย
ใส่ไปเลย
มันก็แตก บึ้ม ๆ ๆ เลย
ลองถามเขาดูว่าเขาจะเอาหรือไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมันแม่ก็ไม่กล้าแตะเลยพวกนี้นะมันแพง
ค่ะ
อันนี้อันนี้แม่ขายพันหก
พันหก
ใช่
เป็นด่างชมพู
ด่างชมพูค่ะ
อ๋อ
อืม
มีรากหรือยังแม่?
มีรากแล้วค่ะ
อันนี้ หนึ่งพันหกร้อยบาท
ใช่ใช่อันนี้พันหกมันสวยมากอืมต้นต้นที่แม่ว่าสองพันอ่ะสวยมาก
อุ๊ย โอ้ ต้นใหญ่ละ ต้นนี้สองพัน
ใช่สองพัน
อ๋อ
อันนี้ลูกอะไรนะลูกทับทิม
ลูกทับทิมแม่ขายไงคะ?
ลูกทับทิมแม่จะว่าจะขายพันห้า
พันห้า
แต่ว่าอันนี้มันเป็นลูกไม้
ค่ะ
ใช่อันนี้ไม่โกหกกันเป็นลูกไม้
อืม เท่าไรคะ?
ไอ้มันเป็นลูกไม้เนี่ยมันโตแล้วเนาะไม่รู้จะว่าไงอ่ะพันประมาณพันพันห้านี่แหละเอาไปโลด
อืม พันห้า
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้โชคเข้าชั้นเนี่ยสองพันน่าสนเนี่ย
เออต้นใหญ่
อีกหน่อยมันก็ขึ้นเนี่ยเห็นไหมถ้ามันออกถ้ามันตากแดดเนี่ยมันจะขึ้นสีชมพูสีส้ม
โอ้ ใบใหญ่ด้วยนะแม่เนาะ
ใช่ใบใหญ่สองพัน
ค่ะต้นนี้ล่ะคะ
เดี๋ยวนี้ ต้นนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ต้นนี้ไปพันสี่อะลูก
หนึ่งพันสี่ร้อยบาท
แต่ว่าแต่ว่ากระดูกแดงหายากนะไม่มีนะ
อ๋อ กระดูกแดง
ใช่กระดูกแดงหายาก
แล้วกระดูกสีแดงชัดเลยเนาะ
ใช่กระดูกสีแดงหายากพันสี่เอาไปก็
อืม ต้นนี้ล่ะคะ
ไอ้นี้เขาเรียกว่าอะไรนะแม่ก็จำไม่ได้ ตัวนี้พันสอง
หนึ่งพันสองร้อยบาท
ใช่ มันไม่อยู่แดดถ้ามันอยู่แดดนี่โหยสีมันจะสวยนะต้นนี้สีสวย
อืม อ๋อ แม่ปลูกไว้หลังบ้าน
นี่นี่แมวมันไอ้นี่แมวมันทำหักของแม่น่ะไม่ได้เก็บน่าชอบ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งเอามาเนี่ยแปดร้อย <laughs> เนี่ยเอามาแปดร้อยเพิ่งเพิ่งเอฟเข้ามาแปดร้อย
แปดร้อย อ๋อ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะต้นใหญ่แบบนี้
ใช่ใช่ใช่ลูก
คุณแม่เอามาปลูก
ใช่ อันนี้
พอต้นสวยก็ขาย
พอต้นสวยก็ขาย
ถ้ายังไม่สวยก็เลี้ยงต่อไป
เลี้ยงต่อ
<chuckles>
อันนี้น่าสนเอาไปโชว์บ้าน
เออ ไปดูบุษราคัมคุณแม่ดีกว่า
บุษราคำนี้ชมพู
อู้ชมพูแป๊ดเลย
อันนี้เขาเรียกว่าชมพูใช่ อันนี้ชมพูค่ะ
แม่ขายไงคะ
อันนี้ชมพูนี่สองพันห้า
อ๋อสองพันห้า
ขายไปเลยใช่กว่าจะเลี้ยงได้ขนาดนี้มันก็ออก
โอ
อันนี้ละ เดี๋ยวมันก็ออกใบชมพู
้
ไอ้พวกนี้มันเอาแน่นอนไม่ได้นี่ก็ชมพู
อืม นี่ก็ชมพูเท่าไหร่คะนี่
ใช่อันนี้ก็ชมพู
คุณแม่ขานี่เท่าไหร่คะต้นเล็ก
อันนั้นพันห้า
อ๋อต้นเล็กพันห้าอ๋อนี่ก็ชมพู
อันนี้ก็ชมพูค่ะแต่ว่า อันนี้เหลืองมิ้นเหลืองเหลืองเหลือง
อ๋อ
อันนี้ก็ชมพูเหมือนกัน
ป๊าด คือปลูกได้งาม
แต่ว่ามันตาย มันมันตุยตาย
อุ๊ย คุณแม่ต้อง ต้องรองด้วยทรายเหรอคะ
ลองด้วยทรายมันถึงจะไอ้รากราก
ล่อ ล่อราก
ไม่ใช่ คือมันเย็นดีรากมันจะไม่นั่น
อ๋อ
เห็นรากไหมรากมันขึ้น้เนี่ย
โอ ต้องมีสูตรตัวนี่
ใช่ใช่
หนูก็ว่าอยู่เป็นหยังของหนูคือใบ
ใบมันสวยว่ะเด้
แห้งๆบ่ใบแห้งๆ <laughs> เพราะว่าหนูไม่มี
โอ้ยบ่เอาบ่เอาทรายหล่อรากนะ
เออ ไม่มีทรายล่อรากแบบแม
เบิ่งแม่มาเฮ็ด่สแลนบัดทีนี้มาพังอันนี้ออก
เอ้ย
ใบงามๆไม่เสียดาย
อ๋อ ต้นเล็กเท่าไหร่นะคะคุณแม่
อันนี้ต้นเล็กเหรอ ต้นเล็กเอาไปพันหนึ่ง
ใช่ค่ะ หนึ่งพันบาท
ใช่ค่ะ
ต้นนี้เท่าไหร่นะ
เล็กนะ ต้นนี้ ต้นนี้สองพัน
อืม
สองพันอ่ะสองพันเอาไปเลย
อันนี้สองพัน
ใช่
อันนี้สองพันห้า
ตอนตอนนี้มันมันยังเป็นราคาอยู่ มันยังไม่ลด
อ๋อ สองพันห้า โอ้ย หลังบ้านมีแต่เงินเนาะ
ทางบ้านมีแต่เงินเออแม่ปลูกไอ้นะ
ได้ ค่ะ
เนี่ยน่ะเก็บใบกะเพราไปให้นกนั่นน่ะ
โอ้ยสิมาเก็บใบกะเพราไปให้นกแล้วบัดเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หาแนวมาตัดให้ แป๊บนึงเด้อ เอาถุงน้ำ
เอา เอา เอาอาหารไปให้นก
เอากรรไกรก่อนเอากรรไกรก่อน
มาเอามะม่วง มาเอาอาหารให้นก เห็นไหม มาละคุ้ม อันนี้หลุดด่าง สลาความหลุดด่าง อุ้ย มี นางกวักใบโพด้วย ต้นละประมาณ สองร้อยสามร้อยนี่แหละ ทุกคน ปลูกไว้หลังบ้านแบบนี้นะ เยอะมาก โดยเฉพาะบอนสี มีเป็นตู้เลย ใครอยากได้แม่พันธุ์มาเลือกได้เลยนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย อันนี้ปลูกมาเป็น สิบสิบปีแล้วนะ นางคุ้ม กระถางละห้าร้อยบาท